ฟังครั้งแรกก็ดีเนาะงงๆนิดหนึ่ง วันรุ่งขึ้นผมเหมารถตู้เข้าโคราชทันทีผมพูด ตอนนั้นวันเสาร์วันรุ่งขึ้นเหมารถตู้เข้าโคราชฟังอีกหนึ่งครั้งเหมือนดูหนังเนาะ ครั้งแรกจำเนื้อได้หน่อยครั้งที่สองจำเนื้อเพิ่มขึ้น ใครท่องสูตรคูณครั้งเดียวได้ไม่มีหรอกเนาะ หลังจากนั้นได้เข้าบริษัทหลายครั้ง เลยจับประเด็นได้ว่า ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดเปิดฟรีแฟรนไชส์ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายสินค้ากฎหมายบังคับซื้อมีพรบของจริงครับ ประกันภัยรถยนต์รับรายได้ทันทีที่ขายแบบไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบการตลาด Network Marketing บริษัทเดียวในเมืองไทยไม่มีคู่แข่ง หากคุณคนหนึ่งต้องการธุรกิจแฟรนไชส์เป็นของตนเองแต่ไม่มีเงินทุน หรือมีเงินทุนแล้วรวยแล้วพรบไม่มีอัตราเสี่ยง มีรายได้ทันทีที่เริ่มงาน รายได้ไร้ขีดจำกัด สามารถนับเปอร์เซ็นต์รายได้จากคนทุกคนที่คุณแนะนำได้ทั่วประเทศ หมายถึงว่าอยากได้เงินจังหวัดไหนบอกคนจังหวัดนั้น ผมขอยกตัวอย่างสองคนคนนี้ คนนี้เป็นชื่อคุณบุญสาสุขประเสริฐ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ มีศักดิ์เป็นน้องสาวผู้อำนวยการโรงเรียนสุริยาคารสุรินทร์ปัจจุบันนะครับ คนสุรินทร์นี่แหละเขาไปทำงานอยู่ที่ระยอง
ประธานสุประเสริฐ
ผมแนะนำไปมาแนะนำเพื่อนเขาก็ไปบอกต่อกันนัดมาคุยกันคุยมาก็ ตอนนี้ลาออกจากบริษัทยักษ์ใหญ่แล้ว ผมไประยองไม่ได้หนึ่งน้ำมันมันแพงสองไม่รู้จักคนระยองเลย ผมได้ค่าแนะนำคนเดียวนี่หมื่นแปดพันกว่า มีคนที่สองคนนี้ไปซื้อข้าวสารที่สุรินทร์ครับที่บ้านขายข้าวสารมีคุณสิริรัตน์ไปบ่อยไปซื้อข้าวประจำ เอาคนใกล้ๆกันดีกว่า คนนี้ไม่รู้จักอยู่สระบุรีนี่หนุ่มๆท้าวอาจารย์ปรีดาเนี่ยเนี่ย หนุ่มๆเนี่ยนะ คุยไปคุยมาถูกกันดีทีนี้เปิดเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโท แต่คนนี้ตอนนี้ได้ประมาณสองหมื่นสองครับคนเดียวเนี่ย ก็เลยแค่สองคนนี้ได้เกือบสี่หมื่นไปสระบุรีไม่ได้น้ำมันแพงอีกสองไม่รู้จักใครเลย แต่หน้าร้านได้หลายแสนนะคนนี้เก่งรับรถใหญ่เล็กหมดเลย ตอนนี้บอกว่าอบตดูงานประกันนักเรียนขายได้เยอะมากเลยน้ำท่วมนะ ทีนี้ถ้าจะวิเคราะห์แบบสั้นๆนะครับ แผนการตลาดมิตรแท้ประกันภัยที่คุณกัปนา บรรยายเสร็จนะครับมีความแตกต่างระบบขายตรงห้าข้อดังนี้ ท่านฟังห้าข้อดังนี้ท่านทำได้เลยขายตรงไม่บอกยี่ห้อเนาะ ดีไม่ดีแต่มีความต่างห้าข้อดังนี้ ข้อหนึ่งขายตรงสมัครเสียสตังค์สมัครทุกปีใช่ไหมคุณสมคิด เอาข้อหนึ่งมิตรแท้สมัครฟรีสมัครครั้งเดียวตลอดชีพต่างไหมครับ ข้อสองสินค้าขายตรงส่วนใหญ่ซื้อคืนไม่ได้ มิตรแท้วางค้ำหนึ่งพันบาท ครั้งเดียวถ้ามีเช็คได้อีกสามเท่า วางทำหนึ่งพันบาทเบื่อลาออกคืนเงินเอาพรบมาคืนเอาเงินกลับต่างไหมครับ นี่จะเกียกกระเจ้าเจ๊งไม่มี สามขึ้นตำแหน่งขายตรงรักษายอดมิตรแท้ขึ้นแล้วขึ้นเลย ถ้าขึ้นตำแหน่งแล้วเอาบันไดออกได้เลยไม่มีตกแปลกไหม ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ขายก็ไม่ตก สี่ขายตรงมีการปิดยอดมิตรแท้ไม่มีการปิดยอด ผมได้เลขหกหลักนี่ปิดยอดเมื่อวานก่อนก็สี่ล้านเก้าได้อันดับสามของบริษัท ครับ ผมไม่เก่งแต่ผมเดินหาแต่คนเก่ง นี่ยังไม่ได้ขายเลยทั้งปีนี้ยังไม่ขายเราจะทำสถิติไม่ขายเลยเราขายปีหน้าเพราะไม่มีการรักษายอด สี่นะฮะข้อห้าครับท่านอย่าลืมว่าสินค้าใดๆจะมีตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกเยอะจะทำตลาดยากพรบมีตัวเลือกไหมคุณสุมาลีซื้อลอตเตอรี่แทนได้ไหม ยังไงก็ต้องซื้อเนาะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ซื้อจะซื้ออยู่แล้วเพียงแต่จะซื้อกับใครขนาดไม่รู้จักยังซื้อเกียรติซื้อ ไปอบรมที่ระยองอาทิตย์ก่อนคุณปุณสาขายรถใหญ่ไอ้รถหัวลากนะตอนหนึ่งคันละเจ็ดหมื่นสามคันก็สองแสนกว่า พลิกแป๊บเดียวมีกรมธรรม์มาเลยค่าคอมคันละหมื่นกว่าดีไหม สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดหมื่นท่านคูณ แพงมากเลยหกสินค้าเราเนี่ยจับต้องได้ครับข้อหกนะจับได้ต้องได้จริงเจ็ดครับ มันขายตัวของมันอยู่แล้วพรบ หกธันวามกราคมกุมภาผมขายแล้วไม่ต้องรอหมดไปโดนคนอื่นเอาไปก่อน ขายก่อนล่วงหน้าได้หกเดือน ขายก่อนแต่ต้องใช้อีกฉบับใหม่อีกฉบับหนึ่ง ก็สรุปแปดก็ศักดิ์สิทธิ์ครับสินค้านี่ ศักดิ์สิทธิ์อย่างไรแม้แต่รถโจรยังต้องซื้อเลยครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทีนี้วิเคราะห์อีกนิดหนึ่งครับ มีความแตกต่างกับระบบประกันชีวิตสี่ข้อครับมีท่านก็ได้ขายประกันชีวิตคงทราบดีประกันชีวิตดีนะไม่ใช่ไม่ดี ผมซื้ออย่างสามกรมธรรม์ แต่มิตรแท้มีความต่างกับ ประกันชีวิตที่ผมชวนประกันชีวิตมาได้ผมพูดสี่ข้อครับ ข้อหนึ่งประกันชีวิตซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่ประกันภัยต้องซื้อต่างไหมครับอาจารย์ปรีดาต่างเนาะ สองเบี้ยประกันชีวิตปีแรกค่าคอมจะเยอะปีต่อไปลดลงลดลงแต่ของเราเป็นเบี้ยตายตัวเป็นเบี้ยสำเร็จรูป อย่างอีแตนยังไงก็ตายตัวอีแตนไถนาลากจูง